สวัสดีครับ EP นี้ก็ มาดู ปืนที่ผมใช้กันนะครับว่า มีค่ายไหนบ้างครับผม วันนี้มารีวิวแค่ 1 2 3 4 5 6 กระบอกก่อนนะครับ ว่ามันเต็มพื้นที่เลยเดี๋ยวค่อย มาดูยกยิงแล้วก็ อย่างอื่นอีกทีหลังแล้วกันนะครับ ครับผมมารีวิวกระบอกแรกเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ รู้ขนาดรู้ ว่าผมใช้ปืน แบบไหนอะไรยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นปืนของช่างน็อตวัดเกาะนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ชิงชันนะครับ เป็นปืนศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ท่อนเดียวนะครับ เป็นปืนไม้ท่อนเดียว นะครับจะเป็นปืนไม้ท่อนเดียว ตัวนี้ออกหมายบ่อยครับหมาย แนว ปลาช่อนเฝ้าหน้าท่อ ของเล็กๆครับ แต่กินปลาใหญ่มาหลายตัวแล้วครับ ตัวนี้ก็สเปคนะครับ สเปครางนะครับ ตัวนี้จะสเปครางจะอยู่ ชัก 65 นะครับ ปีกนี่จะเป็นปีก 50 ครับ ปีกนี่ 50 นะครับ แล้วก็ส่วนลูกเนี่ย ตัวนี้จะใช้ได้ไม่เกิน 4.0 นะครับ ส่วนมากจะใช้ 35 38 แล้วก็ 4.0 นี้ก็คือใหญ่สุดแล้ว ของงานสเปคตัวนี้นะครับ ของงานสเปคตัวนี้ safe ก็เป็น safe ข้างนะครับ safe ก็เป็น safe ข้าง นี่ครับ ตัวนี้เหมาะขึ้นต้นไม้อะไรเงี้ยครับได้ แล้วปืนน้ำหนักเขาจะเบา เบาเลยครับเบามากตัวนี้ ยกไว ตัวนี้พี่ๆน้าๆน่าจะเห็นกันใน YouTube ที่ผมใช้นะครับ ยิงปลาช่อนได้เยอะมากครับตัวนี้หมาน นะครับ โอเคครับตัวแรกนะครับ ผ่านไปแล้วทีนี้ก็เป็น ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนี่เพิ่งได้มาใหม่ครับ ตัวนี้จะเป็น แก่นมะเกลือนะครับ ดำดีดำดูดนะครับ จะเป็น ค่ายของ ช่างออฟอินดี้ราชบุรีนะครับ นี่ครับ ตัวนี้สเปคนะครับก็จะอยู่ ที่ราง 75 นะครับ ชัก 75 นะตัวนี้ แล้วก็ปีกนี่จะ 55 มาดูงานปีกกันครับ ก็จะมีติด ของแต่งครับ ล็อกปีกข้าง เห็นไหมครับล็อกปีกข้าง แล้วก็เสียงตัวนี้เพราะนะครับ เสียงใช้ได้เลย กิ้งกิ้งกิ้งเลยครับ มาดูงาน ล็อก roller นะครับตัวนี้ สวยครับ นะครับ จะเป็นของแต่ง ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยเหมือน ท่านอื่นนะครับเนี่ยจะเป็นล็อก auto ไอที่ ไม่ใช่ล็อก auto เป็นศูนย์ครับ ศูนย์จะเป็นแบบแนวนี้ครับ เป็นแนวเฉพาะตัวของช่างนะครับ ทำออกมา ได้สวยเลยครับ นี่ครับให้ดูอีกฝั่ง นี่ครับ นี่ครับ เป็นแก่นมะเกลือนะครับ แล้วก็สเปคงานตัวนี้นะครับ ใช้ขนาดลูกนะครับลูกที่ใช้ก็ 4 มิลขึ้นไปครับผิดกับตัว เมื่อกี้นะครับ ตัวนี้จะใช้ขนาดลูกตั้งแต่ 4.0 ขึ้นไป 4.0 4.2 4.5 5 มิลครับ ตัวนี้ก็เป็นสเปค แนวยิงปลาใหญ่ สเปคงานแม่น้ำนะครับ ตัวนี้ เป็นสเปคงานแม่น้ำครับ ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับตัวนี้ นะครับล็อกก็เป็นล็อกข้าง นะครับให้ดูไกล ให้ดูรายละเอียดนะครับ นะครับให้ดูรายละเอียด ถือว่าเป็นปืนสวยอีกกระบอกเลยนะครับ โอเค ตัวที่2ผ่านไปนะครับ รีวิวแบบ ไอ้นี่หน่อยนะแล้วกันนะครับ แบบเร็วนิดนึง ตัวนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะ ผมตั้งชื่อให้ ว่าเจ้าทีเล็กนะครับ สวยไหมครับตัวนี้ นี่ครับให้ดู ตัวนี้ก็ใส่ปีก แต่งนะครับ ชุดปีกแต่งเนี่ยของพี่ระนะครับ สนใจปีกพวกนี้ทักได้นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ปืนชุดนี้ก็จะเป็น ของอาจารย์บางเทนะครับอาจารย์บางเท ทำให้นะครับ แล้วก็ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าทีเล็ก เผอิญว่ากระพี้ครับกระพี้ตรงเนี้ย มันเกิดขึ้นมาเองนะครับเนี่ย เป็นรูป ไดโนเสาร์ เป็นรูปไดโนเสาร์เฉยเลย ก็เลยตั้งชื่อเขาว่าทีเร็ก นะครับเดี๋ยวให้ดูรายละเอียด เป็นปืนที่สวยมากนะครับกระบอกนี้ มีสตอรี่ เนี่ยครับโอ้โหเป็นปืนที่ ผมถูกใจอีกกระบอกเลยนะครับ แล้วก็จะใช้ให้บ่อยขึ้นเลยตัวนี้ เพราะเป็นงาน สะพาน งานแม่น้ำครับตัวนี้ นี่นะครับ บังเทขุมพลัง60นะครับแล้วลูกตาเนี่ยเห็นไหมครับตาเบิ่ม เป็นงานสเปคที่สวยมากเลยนะครับตัวนี้ ผมชอบมาก นะครับ แล้วก็มาดูสเปคกัน ตัวนี้จะเป็นตัวสเปคที่ แรงที่สุดในบรรดาที่ผมมีนะครับ คือไปลองมาแล้วคือแรงมาก ตัวนี้ก็สเปค ชักนะครับก็อยู่ที่80ตอนแรก ใส่ปีก60แล้วมาเปลี่ยนเป็น55นะครับมาเปลี่ยนเป็นปีกแต่ง แต่เดี๋ยวรอปีกแต่งที่เป็น60ก็จะใส่60เหมือนเดิมครับผม เพราะว่าตัวนี้สเปค ชัก80ปีก60โอ้โหนี่ยิงสบายๆเลยครับเส้นเดียว สวงสวายกระเด็นครับ ยิงไกลที่สุดในบรรดาที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็แม่น แล้วก็เร็ว ถ้าใครสนใจหรือยังไงก็ ลอง ติดต่ออาจารย์บางเทดูนะครับ แต่คิวน่าจะยาวอยู่ครับ ยาวเลยครับ ยาวมากคิวครับ เพราะปืน อาจารย์บางเท ทำเสร็จอาจารย์ก็จะบอกว่า ไม่สวย แต่เท่ บางเทบอกนะจ๊ะ ก็จริงเลยนะครับ แต่ผมว่า ทั้งสวยทั้งเท่เลยครับ มีเอกลักษณ์เป็นของเรา ปืนมันจะไม่เหมือนปืนโหลๆครับ มีสตอรี่ สวยมากครับ ผมชอบมากเลยครับบอกเนี่ย นี่ครับ ถูกใจครับ ถูกใจมาก น้ำหนักก็ไม่หนักมากนะครับ อยู่ ระดับกลางๆครับผม ดูสิครับ ดูลาย โอ้โห ลายนี่แบบ วิจิตรพิสดารนะครับ ดูลาย คือสุดนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็ จะพยายามออกหมายบ่อยๆครับ ตามคลองตามอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปยิงพวกชะโด พวกปลาใหญ่ๆ ยิงไวๆตามให้ทันในอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค มาดูตัวต่อไปนะครับ ลืมบอกไป ตัวนี้จะเป็น มือสอดนะครับ มือสอด ลืมบอกไปครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกำคอ ล่องนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกำคอ แต่ไม่มีร่องนิ้วนะครับ โอเค มาดูต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าย ของ ช่างออฟอินดี้ราชบุรีอีกแล้วนะครับ เผอิญว่าก่อนหน้านี้ผม ซื้อของช่างออฟไว้เยอะมากเลยครับ มีเยอะกว่านี้นะครับ ขายไปบ้างแล้ว คือไม่มีที่เก็บ เอกลักษณ์ของช่างออฟก็คือ ตรงนี้แหละครับ เห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้ เนี่ยครับ ผมให้ดู ตรงนี้ครับ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นใส่ลูกดอกเข้าไปจะเป็นล็อกออโต้นะครับ ใส่ปุ๊บล็อกเลย แต่เวลาใส่เสร็จอ่ะจะกดไกลเนี่ยครับ กดไม่ไปเห็นไหมครับ เพราะว่าล็อกอยู่ แต่ถ้ากำอะครับ กำตัวเนี้ยปุ๊บ ตัวนี้ถึงจะกดได้ คือเราต้องกำตัวนี้ให้แน่นก่อนครับ กำให้จับให้เต็มมือครับถึงจะกดตัวนี้ได้ ตัวนี้กดไม่ได้เห็นไหมครับ แต่พอกดแล้วปุ๊บตัวนี้ก็จะ กดได้ เป็นเอกลักษณ์ของช่างออฟนะครับในประเทศ คือจะมีแค่ช่างออฟคนเดียวครับที่ทำตัวนี้ก็จะเป็น ไม้ชิงชันเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นชิงชันทั้งลำ ตัวนี้ก็จะเป็นชิงชันทั้งลำ เนี่ยครับก็ชุดแต่ง สวยๆเช่นเคยครับชิงชันทั้งลำตัวนี้ ล็อกออโต้ก็สวยๆนะครับ ก็เรียบหรูครับเรียบหรูดูแพง นะครับ ก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ลายไม้ก็สวยครับ นะครับ งานพวกนี้จะเป็นงานปืนศูนย์ราคาหลักหมื่นก่อนนะครับ หลักหมื่นนะครับตัวนี้ ตัวแกนมาเกอร์นี้ก็หลักหมื่นนะครับ แล้วก็ ตัวพวกนี้ก็เฉียดหมื่นหมดแล้วครับ แต่ตอนนี้ถ้าสั่งทำใหม่ก็หมื่นกว่า ตัวที่เจ้าทีเล็กนี่ลืมบอกไปว่าเป็นไม้อะไร ตัวนี้ก็เป็นไม้ชิงชันนะครับ แต่ชิงชัน โหดๆนะครับ เนี่ยครับชิงชันแบบโหดจัด ลายโหด นะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะหาไล่เปลี่ยนปีกให้หมดนะครับ เนี่ยครับให้ดูโดยรวมแล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็สเปคชัก 75 ครับ แล้วก็ปีกก็ 55 ครับ ก็สเปคทั่วไป ใช้แบบว่าควบคุม งานเล็กงานใหญ่คลองเล็กคลองใหญ่ แต่นี่ก็เอาไว้ใช้ยิงคลองใหญ่ครับ คลองเล็กก็จะใช้ตัวเล็กนิดนึง โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นปืนศูนย์4ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูเป็น เล็งรางครับ ตัวนี้เล็งรางแต่ติดศูนย์ศูนย์ก็คือเป็นศูนย์ข้าง ตัวนี้ก็ของค่าย ช่างออฟอินดี้ราชบุรีเหมือนกันนะครับ มาให้ดูรายละเอียดไม้ ตัวนี้จะเป็นไม้พยุงครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้พยุง จะเป็นเหมือนไอคอมนะครับ ตัวนี้ ครับ เอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นเนี่ยครับ safe auto นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแนวทูโทนนะครับ ฝั่งนี้อีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับ ลายวิจิตรพิสดาร แต่พอพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคนละสี เนี่ยครับจะเป็นลายอย่างนี้ จะเหมือนคนละกระบอกกัน นะครับก็จะเหมือนคนละกระบอก มาให้ดูตัวนี้ก็จะเป็น ปีกก็จะเป็น roller นะครับ นะครับปีกก็เป็น roller ศูนย์เปิดข้างเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนี้ครับแต่จะติดยากนะครับตัวนี้ ถ้าใครไปเจาะ ไม่ดีก็อาจจะ มีร้าวมีแตกครับก็เจาะยากเหมือนกันครับ แล้วก็ตั้งศูนย์ก็จะยากนิดนึงครับ ศูนย์เปิดข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เปิดข้าง แต่ตัวนี้ผมตั้งแล้ว ลองยิงแล้วตั้งแล้วโอเคเลยครับแม่น ก็เหมือนกับเป็นปืนศูนย์เลยครับอันนี้เหมือนปืนศูนย์เลยครับแต่ แค่รางเป็นเลงรางเป็นรางทองเหลืองไม่ได้เอาสายสอดข้างล่างครับ ก็ทำเหมือนเลงรางปกติทั่วไปแต่แค่มีศูนย์เล็ง ก็ยิงเหมือนปืนศูนย์นะครับตัวนี้ แต่ระบบการใส่ลูก ก็จะเป็นคนละแบบ ตัวนี้ก็ใช้เหมือนปืนศูนย์อีกกระบอกเลยนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ปืนหลักหมื่นเหมือนกันครับ อุปกรณ์แต่งไป ชุดศูนย์ แล้วก็ปีก roller นี่ผมซื้อมาใหม่ของใหม่เลยนะครับ เพิ่งใส่ไป ของเก่ามันปีกแค่50นี่มัน55ตัวนี้ก็ปืนหลักหมื่นเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ผลงานดีทุกกระบอกเลยนะครับ นี่ครับ ผลงานดีทุกกระบอกตัวนี้ก็ชักอยู่ประมาณ75นะครับ แล้วก็ ปีก55เดี๋ยวพยายามจะใช้ให้ทุกกระบอกนะครับ ลง YouTube เดี๋ยวผมพยายาม ใช้ ให้ดูว่า แม่นขนาดไหน ก็เดี๋ยวอีกตัวนะครับตัวนี้เรียงรางเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของช่างเมืองชัยนะครับ สั่งไว้นานแล้วครับ เอามาใช้ได้ครั้งเดียวครับไม่ได้ใช้ เอามาลองแค่ ตอนเอามาครั้งเดียวครับ พวกรายละเอียดพวกอะไร สวยนะครับ แต่เผอิญว่า ติดปืนศูนย์ไปแล้วครับ <laughs> เล็งรางก็ เอาไว้ออกไปยิงปลาสวายอะไรเงี้ยครับได้ เนี่ยครับ ตัวนี้ยังไม่ได้วัดช่วงชักนะครับ ไม่แน่ใจว่าช่วงชักเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ใช้ครั้งเดียวจริงๆครับตัวนี้ นี่ครับ แต่เซฟพวกอะไรก็เป็นสแตนเลสนะครับ สวยครับ แต่เผอิญว่าใช้ปืนศูนย์แล้วติดใจปืนศูนย์ไปแล้วครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ก็มีอยู่ 6 กระบอกกันนะครับ รีวิว นี่ก็เกือบ 20 นาทีแหละที่รีวิว นี่ครับ โอเคครับ ผมฝากติดตาม ทีมงานแทงปวดแทงปวดด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้จะพยายามลง ตอนออกหมายให้ดูเรื่อยๆนะครับ พยายามจะลงทุกวัน ช่วงนี้ออก ยิงปลาบ่อย บางทีปลานงปลานกไม่ค่อยได้ หลับนอนเลยครับ ไม่ค่อยได้หลับไม่ได้นอนออกยิงแต่ปลา แล้วก็คลิปก็ไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อเลยครับ บางทีลงเป็นช็อต บางทีถ่ายทันมั่งถ่ายไม่ทันมั่งครับ แต่ก็จะพยายาม หามาให้พี่ๆน้าๆดูเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานแทงปวดแทงปวดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาเล่นกันละกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สักนิดสักหน่อยเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมี กิจกรรม เพราะผมก็เป็นช่างทำลูกดอกด้วยครับ เดี๋ยวอาจจะมีลูกดอกมาแจกกัน ให้เล่นเกมกันใน YouTube แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะมีลูกดอกมาแจกกัน ครับผม ขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาทักทายกันนะครับ ให้ที่มาเป็นกำลังใจกันครับผม ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ